คุณกำลังฟัง Lumpsum พอดแคสต์ Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Lumpsum พอดแคสต์เริ่มเร็วเริ่มรวย วัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจเรื่องการเงินกับผม แอดจังกุกแห่งเพจ Lumpsum ครับ วันนี้เนี่ยเราก็ดำเนินเดินทางมาถึง อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับ ก็จะเดินทางครบ สิบ ตอน สิบ อี พี แล้วดีใจสุดๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์แล้วก็ทุกยอดวิวเลยนะครับก็วันนี้เป็น อี พี ที่ เก้า ใช่ไหม วันนี้ขอเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลดรายจ่ายกันบ้างครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยพยายามหาวิธีแต่แบบออมเงินให้เยอะขึ้นใช่ไหม แบบวิธีงานเสริมทำอะไรต่างๆเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังออมเงินได้น้อยอยู่ดี ส่วนหนึ่งนั้นน่ะไม่ใช่มาจากแบบว่ารายได้ที่น้อยอย่างเดียวครับ มันเกิดมาจากรายจ่ายของเราเนี่ยแหละ ต่อให้เรามีรายได้เยอะเนี่ย แต่ถ้ารายจ่ายเราเยอะตามมันก็ยังเป็นปัญหาทางด้านการเงินอยู่ดีนะครับ วันนี้เนี่ยผมเลยจะมาบอก เจ็ด เคล็ดลับลดรายจ่ายในชีวิตกันนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้นำไปปรับใช้และมีเงินออมเพิ่มขึ้น ซึ่งทั้ง เจ็ด วิธีนี้นะครับ สามารถเริ่มทำได้ทันทีนะครับ ตั้งแต่ฟังพอดแคสต์นี้จบเลย ฟังจบปุ๊บเนี่ยทำปั๊บเนี่ยรับรองว่ามีเงินออมเนี่ยเหลือมากกว่าเดิมแน่ๆครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่ข้อที่หนึ่งกันเลยครับ หนึ่งนะครับ ก็คือการไม่ก่อหนี้เพิ่มครับ ใครที่ไม่เป็นหนี้หรือไม่มีหนี้อยู่แล้วเนี่ย คือคุณทำได้ดีแล้วครับ สุดยอดแล้ว ยิ่งมนุษย์เงินเดือนที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยผมก็ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งสร้างหนี้ในช่วงนี้เลยนะครับ ให้เน้นสะสมเงินออมไปก่อน เพราะสิ่งที่น่ากลัวของหนี้อ่ะ ยิ่งพวกหนี้บัตรเครดิตนะครับ ก็คือดอกเบี้ยที่ตามมาอย่างมหาศาลนะครับ สูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลย คือถ้าใครยังไม่มีหนี้ตอนนี้ก็คือดีแล้วครับ ก็คือหยุดคิดเรื่องการสร้างหนี้ไปก่อนเลย แต่สำหรับใครที่เป็นหนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ผมอยากให้ตั้งกติกากับตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ ว่าเราจะไม่ก่อหนี้เพิ่มแล้ว ถ้าสมมติมีหนี้อยู่สองก้อนนี้นะครับ ก็ให้คิดซะว่ามันเป็นสองก้อนสุดท้ายในชีวิตนี้แล้วนะครับ ก็หมดหนี้ก้อนนี้ก็จะไม่ไปสร้างหนี้ก้อนต่อไป เพราะถ้าเรายังติดกับความคิดเดิมๆว่าเออเนี่ยหนี้อันนี้จบเดี๋ยวเราไปผ่อนอันนู้นต่อดีกว่าเนี่ยผมคิดว่าเราก็จะมีรายจ่ายอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่จบไม่สิ้นวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีมันก็จะเสียรายจ่ายพวกดอกเบี้ยอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆทำให้เรามีเงินออมที่น้อยลงนะครับ ต่อมาข้อที่สองก็คือยกเลิกบริการที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ หลายคนเนี่ยสมัครบริการไว้เยอะเลยนะครับ ก็มีอะไรนะ ทั้ง Netflix Disney Plus YouTube Premium วี ไอ ยู อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดยิ่งปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ พวกบริการพวกนี้ แต่พอใช้งานจริงๆเนี่ยเรากลับใช้แค่ไม่กี่อย่างหรือแบบดูหนังแค่แบบอย่างแอปละเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่คุ้มค่าถูกไหมหรือจะเป็นการฟิตเนสรายเดือน แต่สมัครแล้วเล่นแค่วันที่สมัครอะครับเคยไหมแบบว่าเอออยากหุ่นดีออกกำลังกายแต่ไปสมัครฟิตเนสเลยแบบลงทุนมาก แต่พอออกได้วันเดียวก็แบบเออเหนื่อยไม่ไปออกแล้วกำลังกายปล่อยหุ่นอ้วนเหมือนเดิมก็ได้อะไรเงี้ยครับทำให้เราแบบเสียค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยเยอะมาก ให้เรายกเลิกบริการที่เราไม่ได้ใช้ซะนะครับ อาจจะเป็นแค่เงินหลักร้อยต่อเดือน แต่ถ้าลองคิดดูว่าหลายๆอย่างรวมกันนะครับเขาเรียกอะไรหลายๆบริการรวมกันอ่ะมันก็เป็นเงินหลักพัน หลักหลายหลายพันได้เหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับมาเลือกซื้อบริการที่สำคัญจริงๆนะครับหรือพวกฟิตเนสเนี่ยเปลี่ยนจากออกกำลังกายที่แบบฟิตเนสเสียเงินเนี่ยไปใช้ศูนย์บริการใกล้บ้านไหมครับของผมเนี่ยไปเขาเรียกไม่ใช่ศูนย์บริการศูนย์กีฬาใกล้บ้านผมเนี่ยก็คือเหมือนกันนะใช้ศูนย์กีฬาแบบวิ่งรอบศูนย์กีฬาแล้วเขาก็มีอุปกรณ์พวกยกดัมเบลอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับนอกจากประหยัดเงินแล้วเนี่ยผมว่าได้เจอคนเยอะๆได้ได้เจอบรรยากาศดีๆด้วยนะครับแค่นี้ผมว่าก็ประหยัดเงินเข้ากระเป๋าได้หลายบาทแล้วนะก็มาถึงข้อที่สามกันแล้วนะครับกับลดอุปกรณ์ gadget ที่สเปคสูงเกินความจำเป็นในปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าพวกมือถือแท็บเล็ตอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากเลยนะครับในการใช้ชีวิตซึ่งไม่ผิดเลยถ้าทุกคนเนี่ยจะมีแต่ผมอยากให้แนะนำว่าให้เลือกซื้อเท่าที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับเช่นเราซื้ออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งมาเนี่ยแบบเทพมากเลยแบบมันใช้ดีสุดๆแบบมีความสามารถเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่เราเนี่ยไม่สามารถใช้มันได้ครบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะใช้มันได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันมีนะครับก็เท่ากับว่ามันเนี่ยไม่คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปนั่นเองผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกซื้อที่พอเหมาะกับสิ่งที่เราต้องใช้แต่ถ้าเราทำงานหรือว่าจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้เยอะๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับอย่างตัวผมเองที่ทำงานหมกอยู่แต่กับคอมพิวเตอร์ทั้งวันนะครับก็คือทั้งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงไหมใช่ไหมผมอยู่กับคอมพิวเตอร์ไปแล้วประมาณสิบ สิบสองชั่วโมงเนี่ยครับผมก็เลยจำเป็นที่ต้องซื้อคอมที่ราคาแพงหน่อยอาจจะต้องใช้แว่นกรองแสงสีฟ้าออกเพื่อรักษาดวงตานะครับแต่กลับกันผมก็ลดสเปคโทรศัพท์ของผมลงเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้งานถูกไหมเน้นปรับให้เหมาะให้เข้ากับตัวเราดีที่สุดครับผมแล้วก็มาถึงข้อที่สี่นะครับก็คือทำอาหารทานเองเนี่ยลดได้เยอะมากๆนะครับสำหรับรายจ่ายอาหารเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายรายวันที่ผมบอกเลยว่าเยอะมากๆเยอะจริงๆต่อให้เราประหยัดสุดๆใช่ไหมสมมติทานข้าวมื้อละประมาณห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยเนี่ยก็ตกวันละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทแล้วครับเดือนนึงเนี่ยประมาณ สี่พันห้าร้อยถึงเก้าพัน บาทเลยนะคือเยอะมากๆแถมยังมีวันที่เราแบบให้รางวัลพิเศษตัวเองถูกไหมเพราะเราคงไม่กินข้าวแกงอะไรเงี้ยทุกวันเราก็ต้องไปกินร้านแพงๆบ้างแบบบุฟเฟ่ชาบูอะไรเงี้ยครับหรือเลี้ยงคนนู้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ยหมดไปเดือนเดือนนึงแค่ค่าอาหารการกินก็เป็นหลักหมื่นแล้วครับถ้าอยากประหยัดเงินในส่วนนี้จริงๆเนี่ยเราต้องลองเปลี่ยนมาทำอาหารเองดูบ้างครับเต็มที่เดือนนึงเนี่ยเราจะเสียค่าวัตถุดิบเนี่ยประมาณ สี่พัน บาทเท่านั้นจะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดได้สูงสุดเนี่ยถึงประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือนเลยปีนึงก็ หกหมื่น แล้วนะครับแถมยังได้รสชาติแล้วก็วัตถุดิบตามที่เราต้องการด้วยใครชอบผักก็ใส่ผักเยอะหน่อยใครสายหมูสายเนื้อก็จัดหนักหมูเนื้อเต็มพิกัดอะไรเงี้ยครับแต่ก็แนะนำให้ทานให้ครบห้าหมู่ด้วยนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของเราแต่ผมเองเนี่ยก็ประสบปัญหานี้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบทำอาหารเพราะว่าทำอาหารแต่ละทีเนี่ยแทบจะกินไม่ได้เลยนะครับก็ใช้เน้นสั่งอาหารจากแอปต่างๆเอาทำให้รายจ่ายในด้านนี้ของผมเนี่ยค่อนข้างเยอะผมก็พยายามปรับในส่วนนี้อยู่เช่นเดียวกันครับสำหรับการทำอาหารทานเองนะถ้าถ้าผมแบบเป็นเชฟมือทองก็คงดีไปแล้วนะตอนนี้ ต่อมาข้อที่ห้านะครับนั่นก็คือการทำบันทึกรายรับรายจ่ายนั่นเองนะครับผมสิ่งที่ง่ายที่สุดในการประหยัดค่าใช้จ่ายเลยนะครับแต่คนส่วนใหญ่นะไม่ค่อยทำกันนะผมเองเมื่อก่อนก็ไม่ทำครับก็คือการจดบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวันนั่นเองเพราะการจดเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเงินในกระเป๋าของเรานั้นเนี่ยหมดไปกับอะไรมากที่สุดนะครับในแต่ละวันในแต่ละเดือนเลยเพื่อที่จะได้ลดรายจ่ายบางอย่างนะครับให้ถูกลงและเหลือเงินออมเพิ่มมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้นะผมก็ไม่ทำนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันยุ่งยากแล้วก็เสียเวลาแต่พอได้ลองทำบันทึกรายรับรายจ่ายผ่านแอป Lumpsum ที่เรามีนะครับก็รู้เลยว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดบันทึกก็ง่ายนะครับสะดวกด้วยเพราะว่าบันทึกได้ตลอดเวลาแค่มีมือถือเครื่องเดียวไม่ต้องมีสมุดปากกาอะไรเหมือนสมัยก่อนแล้วเนี่ยครับพอจ่ายเงินปุ๊บก็บันทึกปั๊บนะครับไม่มีลืมเลยดีมากๆครับสำหรับแอป Lumpsum แล้วก็การมาทำบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับดีทั้งคู่นี่ต่อมาข้อที่หกนะครับก็คือจ่ายในสิ่งที่ควรจ่ายและประหยัดในสิ่งที่ควรประหยัดครับเอาจริงๆผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรจ่ายและก็ไม่ควรจ่ายนะครับคล้ายๆกับคำว่าจำเป็นกับอยากนั่นแหละครับจ่ายในสิ่งที่ควรจ่ายเช่นค่าอาหารในแต่ละวันค่างวดบ้านค่างวดรถเพราะเป็นสิ่งที่ส่งผลกับตัวเราในชีวิตประจำวันถูกต้องไหมครับอาหารก็เพื่อประทังชีวิตบ้านเพื่อไปอยู่อาศัยและรถเพื่อใช้เป็นพาหนะในการทำงานประหยัดในสิ่งที่ควรประหยัดเนี่ยก็เช่นพวกเปรียบเทียบราคาสิ่งของต่างๆก่อนซื้อครับอาจจะลดได้ไม่กี่บาทประมาณสิบบาทยี่สิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าหลายๆชิ้นรวมกันเนี่ยก็เป็นเงินหลายร้อยเหมือนกันถูกไหมลดการซื้อสิ่งของที่ซื้อมาแล้วเก็บพวกเสื้อผ้าต่างๆที่เห็นแล้วสวยสะดุดตาแต่ซื้อมาปุ๊บไม่เคยใส่เลยเก็บแต่ในตู้อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ควรพักนะครับผมก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับกับข้อเจ็ดนะครับนั่นก็คือหากิจกรรมที่เราทำแล้วมีความสุขโดยที่ไม่ใช้เงินหรือใช้เงินน้อยที่สุดครับพยายามหากิจกรรมที่เราทำแล้วมีความสุขโดยที่ใช้เงินน้อยที่สุดอย่างผมเนี่ยก็มีการเล่นเกมนะครับที่ทำให้มีความสุขได้แล้วก็สนุกได้นะครับแถมยังได้เงินด้วยจากการผมเนี่ยเปิดเพจเป็นของตัวเองนะครับเพจเกี่ยวกับเกมเนี่ยครับลองหาดูครับสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขโดยไม่ใช้เงินนะครับผมว่าถ้าหาเจอมันจะประหยัดเงินในกระเป๋าเราไปได้เยอะเลยใครที่แบบเป็นคนชอบท่องเที่ยวเนี่ยก็ลองเปลี่ยนจากเที่ยวที่ไกลๆใช้เงินเยอะมาเป็นเที่ยวสถานที่ใกล้ๆแล้วใช้เงินน้อยดูนะครับผมว่านอกจากจะได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศแล้วอาจจะทำให้เราเจอความสุขใหม่ที่หาไม่ได้ด้วยนะครับที่สำคัญก็คือประหยัดตังค์นั่นแหละ <laughs> ก็ครบถ้วนกระบวนท่าไปแล้วนะครับกับทั้งเจ็ดข้อสำหรับใครที่ฟังไม่ทันหรือยังจำไม่ได้ผมขอทวนหัวข้อทั้งเจ็ดข้ออีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือไม่ก่อหนี้เพิ่มใครไม่มีหนี้อยู่แล้วก็ดีแล้วครับสองยกเลิกบริการที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับสามลดอุปกรณ์แกดเจิตที่สเปคสูงเกินความจำเป็นที่เราใช้สี่ทำอาหารทานเองห้าทำบันทึกรายรับรายจ่ายครับหกจ่ายในสิ่งที่ควรจ่ายและประหยัดในสิ่งที่ควรประหยัดแล้วก็เจ็ดครับหากิจกรรมที่เราทำแล้วก็มีความสุขโดยที่ไม่ใช้เงินหรือใช้เงินน้อยที่สุดก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับพอดแคสต์วันนี้นะครับเป็นเจ็ดวิธีลดรายจ่ายในชีวิตนะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถนำไปปรับใช้กับตัวเราเองได้นะครับอาจจะไม่ต้องถูกเป๊ะๆทั้งเจ็ดข้อแต่ว่าทำเอาที่มันเหมาะกับเราครับเพื่อให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีเงินออมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรก็มารอติดตามชมกันใน อี พี หน้านะครับเดือนหน้าสวัสดีครับ